สวัสดีครับผมพบกับช่อง CharAmChanel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวงาน McFARLANE Toys นะครับอ้าวหลุดเลยนะครับ ก็คือตัวของ The Flash นะครับ ตอนนี้เนาะหนัง The Flash กำลังเข้าแล้วนะครับ ผมก็เลยไปสอยตัวนี้มานะครับ แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็จะรีวิวคู่กับตัวนี้เลยนะครับ ตัว Justice League JL เนาะอาจจะเลอะๆหน่อยครับ เพราะว่าผมลงสีเองแบบมั่วๆเนาะแล้วก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ของ McFARLANE Toys เนาะนี่นะครับ ด้านข้างจะเป็น The Flash กับ Justice League 2021 นะครับ ของลุงแซ็กสไนเดอร์เนาะ นี่นะครับ ด้านล่าง ด้านบน โอเค ไปดูด้านในกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นด้านในของตัว McFARLANE Toys The Flash นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยเนาะก็จะมีตัว figure 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าเนาะเอฟเฟกต์ Speed Force ของเขานะครับ มาให้คนละ 4 ชิ้นนะครับ 1 ตัวจะมี 4 ชิ้นนะครับ ของ The Flash Movie ก็จะมี Speed Force สีเหลือง 4 ชิ้น The Flash JL ก็จะมี Speed Force สีฟ้านะครับ 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับ Speed Force นี่น่าจะในหนังนี่น่าจะไม่ได้เกี่ยวกับความเร็วนะครับ ไม่เหมือนใน comic เนาะ comic คือสีฟ้าจะเร็วสุดอะไรอย่างนี้นะครับ สีเหลืองจะเป็นแบบความเร็วธรรมดาผู้ใช้ทั่วไปเนาะพอแต่ว่าในหนังนี่เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าสีฟ้ากับสีเหลืองต่างกันไงก็คือ สีฟ้าจะเป็นแบบดั้งเดิมของแบร์รี่อยู่แล้วนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่ก็คือเหมือนกับ ชุดเขาจัดระเบียบ Speed Force เนาะมันก็เลยออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะโอเคเรามาดูรายละเอียด figure กันเลยนะครับอ๋อลืมบอกนะครับ ในกล่องเขาจะมีเป็นการ์ดมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้แกะออกมานี่นะครับการ์ดของ The Flash JL นะครับ จะเป็นรูปแบร์รี่อเลนเนาะรูป The Flash นั่นเอง แล้วก็ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด feel แบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น The Flash ตัวล่าสุดนะครับ ที่ออกในหนัง The Flash Movie เนาะนี่นะครับ มาให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ก่อนไปดูจุดขยับเนาะดูบริเวณหน้านะครับ ก็จะมี Speed Force สีเหลืองมาด้วย ก็ลงสีตาสีหน้าอะไรก็พอโอเคอยู่นะครับ เพราะว่างาน McFarlane นี่เขาจะค่อยลงสีให้ครบๆเท่าไหร่เนาะแต่ตัวนี้ก็สีครบนะครับ แต่ว่าสีหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าผมสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะครับ ชุดก็จะเป็นสีแดงสดนะครับ ออกจากเกือบส้มแล้วก็ขีดด้วยลายสีเหลืองเนาะจะเป็นพวกลาย Speed Force นะครับ แต่ในหนังจริงๆก็คือถ้าเกิดเขายังไม่วิ่งก็คือจะเส้นสีเหลืองนี้จะยังไม่ขึ้นเนาะก็ไปดูมาแล้วก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงขา จะมีลาย Speed Force ทั่วร่างเลยนะครับ เหมือนเขาบอกว่าแบทแมนเป็นคนทำให้เพื่อให้ Speed Force มันไหลไปทั่วตัวจะได้ ไม่เกิดการลัดวงจรหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ตรงขา เป็นสีทองกับสีแดงเนาะ นะครับ ด้านหลัง ลายจะประมาณนี้ นะครับที่หัวผมมีสีเลอะด้วยนะครับ นิดนึงมองเห็นไหม แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับด้วยราคาของ McFarlane ด้วยเนาะไม่ได้แพงนะครับ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงหน้าอกนะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ สายฟ้าของ The Flash นะครับ นี่ ถือว่าผมว่าตัวนี้ปั้นออกมาสวยอยู่นะครับสวยเลย แต่ว่าหุ่นมันตัวเล็กไปหน่อยนะครับ ไม่ได้เชิงตัวเล็กกับความสูงนะครับเป็นแบบ หุ่นมันเพรียวไปหน่อยเพราะว่า คุณเอสรามิลเลอร์เนาะที่เป็นนักแสดงเขาก็จะ ออกจะล่ำๆหน่อยนะครับ ยิ่งตอนอยู่ในชุด The Flash ในหนังเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ตัวเขาก็จะ หนากว่านี้นะครับนี่ออกจะบางเหมือน The Flash ในซีรีส์เลยเนาะซึ่งจะบางกว่าจริงๆตัวจะบางประมาณนี้เลยครับโอเคมาดูจุดขยับกันนะครับหัวไหล่เป็น Butterfly Joint นะครับนี่นะครับทั้งสองข้างเลยเหมือนกัน ต้นแขนนี่ขยับได้นะครับ หมุนหมุนอย่างนี้ได้เลย นี่เนาะแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับนี่นะเขาจะเป็นข้อต่อประมาณนี้ ข้อศอกนี่งอได้แบบประมาณนี้เลยนะครับสุดเลยเกาหัวได้เลยนะครับ ถือว่าทำข้อต่อมาดีมากเลยนะครับบริเวณข้อมือนะครับก็เป็นจอยแบบนี้ครับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ มันจะหมุนได้ ของ McFarlane เขาก็ถือว่าทนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าของผมก็มีหักไปแล้วนะครับตัวหนึ่งไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ขยับนิดๆหน่อยๆหักมาเลย แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ครับตามราคาเนาะนี่นะครับ ตรงเอวเขาจะเป็น2ส่วนนะครับเป็นตรงกลางกับข้างบนเนาะ หมุนได้แบบนี้เลยนี่นะ ตัวนี้ถือว่าผมว่าขยับเล่นมันมากเลยนะครับ นี่นะ ไปดูตรงขานะครับ ก็จะอ้าได้ประมาณนี้เนาะนี่นะครับข้อต่อเขาเนาะ น่าจะไปได้อีกแต่ว่ามันจะติดตรงกางเกงเขานะครับมันเป็นยางนะตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งๆตรงนี้เป็นยางนิ่มๆนะ โอเคลืมบอกหัวนะครับหัวหมุนได้รอบเลย นะครับเหมือนไหม เพื่อนๆว่าเหมือนไหม ผมว่าไม่เหมือน <laughs> โอเคตรงข้อหัวเข่านะครับเป็น double joint เนาะใช่ไหมเขาเรียก double joint นะครับนี่เริ่มมีความรู้นะครับรีวิวมาเรื่อยๆสักพักผิดเนาะนี่นะครับข้อเท้าเป็นจอยแบบนี้ นะครับปลายเท้างอได้นี่ McFarlane นะครับ จุดขยับถือว่าสนุกมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมโพสท่าเท่ๆให้ดูนะครับ ตอนถ่ายรูปนะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับของคนนี้เนาะของในซีรีส์นะครับ สายฟ้าก็ สายฟ้าก็ติดได้ตามตัวแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย โอเคมาก ติดที่คอก็ได้นะครับ แบบ feel แบบตอนวิ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยเท่อยู่นะ นี่นะครับ แล้วมือเขาจะไม่ได้แบบแบนๆมากเนาะผมเอาไดร์เป่าไปแล้วนะ ให้มันเรียบๆเงี้ยแต่มันก็ดีดกลับมาทุกทีเลย โอเค เดี๋ยวไปดูแฟลชอีกตัวหนึ่งครับและนี่ก็จะเป็น figure อีกตัวหนึ่งเนาะของ The Flash Ezra Miller นะครับ อันนี้ก็จะออกใน Justice League ของคุณ Zack Snyder กับคุณ Joss Whedon เนาะนะครับ ก็มาดูรายละเอียดตัวนี้ผมว่าตัวนี้หน้าเหมือนกว่าตัวออกใหม่นะครับ หน้าคล้ายคุณเอสราประมาณ 60%นะครับ ตัวเมื่อกี้ผมให้ 40%พอ <laughs> แล้วก็ตรงต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าตรงตัวจริงๆเขาจะไม่มีลายสีเงินเนาะเขาจะเป็นสีปกติเลยนะครับ สีพื้นๆเลยผมมาวาดเอาเอง ให้มันดูมีอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็จะเละหน่อยนะครับเขาจะเป็นนะครับเหมือนสีอย่างนี้เลย สีแดงล้วนๆเลยนะครับ คืองาน McFarlane นี่ต้องบอกเลยว่า detail เขาแบบสุดยอดมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่ลงสีมาให้นะครับ มันก็เลยต้องมาทำเองเหนื่อยกันหน่อยเนาะโอเคเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ก็จะหุ่นหนากว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับคือแบบร่างกายดูกำยำกว่าเนาะอุ้ยทำไมติดนี่นะครับเนาะ เขาจะตัวหุ่นหนากว่าหน่อยนะครับ โอเคมาดูจุดขยับนะครับ หัวหมุนได้รอบเลยนี่นะเหมือนกันเลยนะครับ ผมว่าชอบชุดนี้มากกว่านะในภาพยนตร์นะ เพราะว่าชุดนี้มันดูมีอะไรฮะชุดนั้นมันจะแบบเหมือน comic ไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะนี่นะครับ จุดขยับเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ขยับได้อุ้ยกล้องเลื่อนนี่นะครับขยับได้หมดเลย เหมือนกัน แต่อันนี้จะงอได้ไม่เท่านะครับ แต่ข้อมือก็เหมือนกัน โบกมือได้นะครับ เอวเหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้เขาจะแข็งแข็งกว่านะครับ เพราะว่าชิ้นพลาสติกนี้เขาจะหนากว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นกางเกงเหมือนกันนะครับนี่กางเกงยางๆตรงขาก็ขยับเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะข้อต่อด้านใน แบบนี้เหมือนกันนะครับ งอได้ ตัวนี้จะแน่นกว่าตัวนู้นหน่อยนึงเลยนะครับ แต่ตัวนู้นขยับสนุกกว่านะตัวนี้จะออกแข็งกว่า นี่นะครับ งอได้ยกได้แบบนี้เลย เป็นท่าฟิวชั่นนะครับ ข้อเท้าก็งอได้เหมือนกัน นี่นะครับ แต่ว่าสีเขาลงมาไม่ครบนะครับ นี่ใต้เท้าผมวาดเอานะ <laughs> ก็จะนวลๆหน่อยนะนี่นะครับ เขาไม่ลงสีมาให้นะ ผมก็ต้องมาวาดเอง เส้นเงินๆนี่เป็นอะไรที่ตัด ปวดตามากเลยนะครับ สุดท้ายก็ปังครับ ปังพินาศไปเลย <laughs> แต่ว่า The Flash 2ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่า เล่นสนุกนะครับ ขยับสนุกมาก แบบว่า เอ้ยโอเค ค่อนข้างเกินคุ้มสำหรับ สิ่งที่จ่ายไปเนาะ เพราะว่าตัวมันประมาณ ผมได้มาตอนมันเซลล์นะครับ ในห้างอะไรสักห้างนะผมได้มา600ไม่แพงเลยนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ pre มาตั้งแต่ ก่อนหนังฉายก็ได้ถูกน่าจะ800ถูกมาก ถูกไหม ผมว่าถูกสำหรับผมนะ แต่ของคนอื่นอาจจะมองว่าแพงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้คือลงสีมาไม่ครบเนาะ ก็เลยต้องให้ชาแอมสตูดิโอนะครับ จัดไปซะปังปีนาศไปเลยครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมี Speed Force สีฟ้ามาให้นะครับ นี่นะ Speed Force นี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นก้อนๆมันก็สวยดีนะครับผมว่าสวยดีแต่ของจริงมันจะไม่ฟ้ามากนะมันออกอมเขียวอมเหลืองนะ ด้วยความที่มันน่าจะเก่าแล้วแหละเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตอนมันออกใหม่เนาะ เลยไม่ได้รีวิวให้นะครับเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานเหมือนกัน แต่มันก็สวยดีครับ วิธีใส่ก็จะแบบ เกี่ยวเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเกี่ยวไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับขยับ หลุดแล้วครับอย่างเงี้ยครับมันจะประมาณนี้เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงาน McFARLANE Toys จากเรื่อง The Flash กับ Justice League นะครับบอกเลยว่า2ตัวนี้เป็นอะไรที่สุดมากๆนะครับสำหรับที่ผมได้มาเนาะแต่ละตัว2ตัวนี้คือยกให้เป็นแบบจุดขยับคือ number one เลยนะครับเล่นสนุกมาก2ตัวนี้แบบไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องอะไรเลยเอฟเฟกก็มีมาให้นะครับเป็นพวก Speed Force เนาะแต่ถ้าเกิดถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่านะครับกันก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับสำหรับการเล่นเนาะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแต่ถ้าเกิดดีไซน์ก็ต้องยกให้ตัวนี้เลยเป็นอะไรที่เท่เท่มากๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีก็อย่าลืมรีบไปจับจองนะครับเพราะว่าอาจจะราคาพุ่งนะครับเพราะช่วงนี้หนังกำลังฉายด้วยเนาะและคนกำลังอินกันนะครับส่วนผมก็สอยมาแล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมไปดู The Flash ด้วยนะครับไปดูในโรงด้วยเนาะใน Major SF นะครับไปดูให้หมดเลยหนังเขาค่อนข้างดีนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก่อนปิด จักรวาล DCEU เนาะโอเค อย่าลืมไปดูนะครับเรื่องนี้แบทแมนเท่มากเลยนะครับแบทแมนนี่เท่มากเลยครับแบทแมนเป็นเอฟเฟกต์เนาะแต่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำสีก่อนยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ โอเควันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผม